สวัสดีครับผมเจนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตนะครับ การเชื่อมต่อนะครับ Miracast ตอนแรกนะครับ เรากดไปที่สี่เหลี่ยมตัวนี้ กดไปแล้วก็กดติ๊กที่ Miracast นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด HU นะครับ ครับแล้วส่วนแล้วต่อมานะครับ เจก็มากดเครื่องของเจ สไลด์ลงของเจสไลด์ลงนะครับ แล้วก็สไลด์ไปหาคำว่า Smart View ของเจใช้คำว่า Smart View นะครับสะท้อนหน้าจอ นะครับ แล้วก็ตอนนี้มันจับคู่หาแล้วนะครับ ก็คือ COROLLA Cross นะครับ 1.8 HV นะครับ Premium เรากดตัวของเราก่อน ปึ๊บแล้วก็ตกลงครับ แล้วเราก็มากดหาค้นหาตัวของหน้าจอนะครับ จับคู่กับโทรศัพท์ของเราก่อน อันนี้ ถ้ามันขึ้นมาโทรศัพท์ของเราเราก็กดตัวของผมโน้ต9นะครับ ก็กดโน้ต9ตัวนี้รอนะครับ รอจับคู่นะครับ อันนี้ก็คือจับคู่สำเร็จแล้วนะครับ หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็กดปุ่มนะครับ ถัดไป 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 ถัดไปนะครับ จนจบขั้นตอนนะครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้เจไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ ภาพจะไม่ขึ้น เราเหยียบเบรกด้วยนะครับ เข้าเกียร์ P เหยียบเบรกนะครับ อันนี้ก็ การเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เจนะครับก็จะมาควบคุมนะครับ สมมติว่าเจอยากดู YouTube นะครับ เจก็กด YouTube นะครับ แล้วก็เลื่อนสไลด์นะครับ นี่ฮะ หรือว่าเจกดตัวนี้นะครับ เอียงภาพนะครับ ตัวนี้นะฮะก็สามารถเรียบร้อยแล้ว เราสามารถควบคุมนะครับ จาก เครื่องของเราก็ได้ หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา นะครับ มีข้ามนะครับ ข้ามโฆษณาไปก่อน
ใหญ่ แต่ดูเหมือนว่าอีโก้ที่เขามีนั้นมันจะบดบังอยู่เขามุ่งมั่นกับการรักษาตัวเองจนมากเกินไป
นี่ฮะ อันนี้เราก็สามารถดูหนังนะครับฟังเพลงนะครับ ดู YouTube นะครับได้แล้วนะครับในตัวรถ
เขาไม่สน และไม่แคร์อะไรเลย
นะครับ
สตีเฟนสเตรนจ์จึงได้ไล่ดร.พาร์เมอร์ออกจากชีวิตของเขาไปนั่นเอง
แต่ในขณะที่เราขับนะครับเราจะได้ยินแค่เสียง นะครับ โอเคนะครับ วันนี้เจก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์นะครับให้เจด้วยนะครับ
ในขณะที่สเตรนจ์มาทำกายภาพบำบัดเขาก็ได้
สวัสดีครับ